นี้นะคะก็จะมากินเครปเย็นที่ซื้อมาจาก
ไหน
อเมซอน
ซื้อจากไหนคะ
นี่ แกะออกมาเรียบร้อยแล้ว
อ่า
เราก็ได้กินไปถึงข้างในแล้วนะ
อ่า
เดี๋ยวลองมาชิมให้ดูอีกทีนึง
อืม
ว้าว
โอ้มีอะไรบ้าง
มีเม็ดอะไรด้วยอ่ะ
เครปเย็นกล้วยวิปครีม
แล้วก็มี เม็ดอะไรนะ
ช็อกโกแลต
เม็ดช็อกโกแลตแล้วก็ น้ำราดช็อกโกแลตอยู่ข้างใต้นะคะมาชิมกันเลย
ค่ะ อืม อืมหวานเย็นชื่นใจ
ต้องกินกันนี่
ไหนคะพี่ก้า
พี่ ก้ามากินแล้ว
พี่ เหรอ
พี่ก้าชิมแล้วว่าไม่อร่อย
เหรอ
พี่ก้าไม่ชอบวิปครีม
อ๋อพี่ก้าไม่ชอบวิปครีมความอร่อย
ให้10ค่ะ วิปครีมนุ่มมากเลย
อืม
สำหรับคนที่ชอบวิปครีมนะไปซื้อได้เลย
ไหนดูสิ
นี่เน้นๆเลยวิปครีม
โอ้หนา อย่างหนาเลย
ในอเมซอน
อเมซอนที่ไหนก็คือ
ทุก
ที่ริมน้ำสาขาที่ริมสาขาหน้า
สาขาที่หน้า
หน้า หน้า อะไรนะ
ปตทริมน้ำ
ปตทริมน้ำ